หรือการมีเซ็กที่ผิดคาดนะคะ ไม่ตรงตามความคาดหวังที่คุณอยากจะได้รับ มันก็ทำให้คุณเสียน้ำตาได้เช่นเดียวกันค่ะ หลายๆคู่ก็อาจจะมีแบบนี้ค่ะ เป็น role play การสมมุติบทบาท มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียด วิตกกังวล หรือรู้สึกแบบอึดอัดมากๆเลย เกินกว่าที่คุณจะรับไหว
One, two, three, come on!
ร้องไห้หลังมีเซ็กเป็นเพราะอะไร มีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คุณผู้หญิงคนไหนเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ หลังจากมีกิจกรรมเสร็จ คู่ของเราเนี่ยหลับเงียบไปเลยค่ะ แต่ตัวเราเนี่ยร้องไห้หลังมีเซ็ก คลิปนี้นะคะ ต้องดูทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ ปัญหานี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะคะ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะว่าการร้องไห้หลังมีเซ็กเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วมีวิธีจัดการแก้ไขอย่างไรบ้างค่ะ อาการร้องไห้หลังมีเซ็กนะคะ เกิดขึ้นได้จากหลายอารมณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์มีความสุข ความเครียด ความสับสน ความวิตกกังวล รู้สึกอาย รู้สึกผิด และถ้าเรานะคะทราบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ก็ทำให้เราสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่เนี่ยดีมากขึ้นด้วยค่ะการร้องไห้หลังมีเซ็กนะคะ ก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งก็คือการมีความสุขค่ะ เอ๊ะ ทำไมมีความสุขแล้วถึงร้องไห้ล่ะ การร้องไห้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรณีที่มีความรู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกเลวร้ายเท่านั้นค่ะ แต่การมีอารมณ์แห่งความปิติ ความสุข ก็ทำให้เรามีน้ำตาไหลออกมาได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไม่แปลกค่ะ ที่คุณผู้หญิงนะคะ หลังจากมีเซ็กแล้วจะมีการร้องไห้ เพราะว่ามีความสุขเกิดขึ้นค่ะคุณอาจจะรักเขามาก หรือว่าดีใจที่ได้เจอกับเซ็กดีๆ ในการมีกิจกรรมครั้งนี้ สองนะคะ สาเหตุอาจจะมาจากการที่คุณนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เกินจะรับไหวค่ะ ในการมีกิจกรรมทางเพศนะคะ ต้องยอมรับนะคะ ว่ารสนิยมของแต่ละคู่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ กับสิ่งที่คุณเจอจริงๆ ในขณะที่มีกิจกรรมมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณคาดหวัง หรือพูดง่ายๆก็คือเซ็กครั้งนี้มันทำให้คุณผิดหวัง ก็ทำให้คุณเสียน้ำตาได้ค่ะ หรือนะคะในขณะที่มีกิจกรรมเนี่ยหลายคู่ก็อาจจะมีแบบนี้ค่ะ เป็น role play การสมมุติบทบาท ซึ่งบางทีนะคะ มันอาจจะทำให้บทบาทที่คุณแสดงเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียด วิตกกังวล หรือรู้สึกแบบอึดอัดมากๆเลย เกินกว่าที่คุณจะรับไหว หรือการมีเซ็กที่ผิดคาดนะคะ ไม่ตรงตามความคาดหวังที่คุณอยากจะได้รับมันก็ทำให้คุณเสียน้ำตาได้เช่นเดียวกันค่ะ สามนะคะ เป็นการตอบสนองทางชีวภาพค่ะ ในขณะที่เรามีกิจกรรม ถ้ากิจกรรมนั้นนะคะ มันทำให้เรามีความสุข อิ่มเอมใจนะคะ ร่างกายของเราจะหลั่งสารเซโรโทนิน ออกซิโตซิน โดปามีน และเอนโดรฟินออกมาค่ะ ซึ่งสารต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้เรามีความสุขมากๆเลยในขณะที่มีกิจกรรมนั้นอยู่ และเมื่อเหตุการณ์ต่างๆนั้นมันจบลงอย่างกระทันหันนะคะ ความรู้สึกกับสวนทางกับสารที่หลั่งออกมาค่ะอาจจะทำให้คุณนะคะ เกิดความรู้สึกเศร้าแล้วก็หดหู่ได้ ซึ่งการร้องไห้ก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงออกนะคะ เพื่อลดความเครียดค่ะ หรือสาเหตุอาจจะมาจากความเจ็บปวดนะคะ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยค่ะ ถ้าในขณะมีเพศสัมพันธ์แล้วมันทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดมากเกินกว่าที่จะทนไหว การแสดงออกอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราเจ็บปวดนั่นก็คือการร้องไห้ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เช่นนะคะ เจ็บช่องคลอดเนื่องจากขาดน้ำหล่อลื่น ช่องคลอดแห้ง หรืออาจจะได้รับบาดเจ็บจากการใช้ท่าทางที่ผาดโผนในขณะที่มีกิจกรรมค่ะ หรือสาเหตุอาจจะมาจากความวิตกกังวล ซึ่งการร้องไห้นะคะ ก็เป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่ร่างกายมักแสดงออกมาเมื่อเรารู้สึกเครียด กลัว แล้วก็วิตกกังวลค่ะเมื่อตกอยู่ในภาวะที่เครียดและมีความรู้สึกกังวลนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกลับต้องการการมีเพศสัมพันธ์ ก็เลยอาจจะทำให้คุณนะคะ ต้องทิ้งความเครียดความวิตกกังวลนั้นไป แล้วก็เล่นไปตามบทบาท มีกิจกรรมทางเพศต่อไปค่ะ หรือสาเหตุอาจจะมาจากความรู้สึกอาย ความรู้สึกผิด โดยเฉพาะในคนที่มีชุดความคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นเรื่องน่าอาย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกผิด รู้สึกอาย อีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในการมีเพศสัมพันธ์ สำหรับคนที่มีประสบการณ์ทางเพศที่เลวร้ายนะคะ เช่น ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ถูกขืนใจ หรือมีประสบการณ์ทางเพศที่ทำให้เกิดความเจ็บปวด ก็อาจจะส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันได้ค่ะ จนทำให้ร้องไห้ออกมาในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ แล้วถ้ามีอาการร้องไห้หลังมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นควรทำอย่างไร ถ้าสาเหตุมันเกิดจากความเจ็บปวดทางด้านร่างกายในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ อันนี้ก็ปรึกษาคุณหมอเลยค่ะ ไปพบแพทย์นะคะ หาสาเหตุแล้วก็ทำการรักษาค่ะ แต่ถ้าสาเหตุมันไม่ได้เกิดจากความเจ็บปวดนะคะ ก็จะต้องมาหาสาเหตุกันค่ะ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะตั้งสติค่ะ เมื่อร้องไห้เสร็จแล้วก็คิดทบทวนนะคะ แล้วก็ถามตัวเองดูนะคะ ว่าเราร้องไห้ด้วยเหตุผลอะไร เพื่อหาวิธีแก้ไขนะคะ เช่นนะคะ น้ำตาที่มันไหลออกมาเนี่ย มันไหลออกมาเอง หรือว่าเป็นการร้องไห้จริงๆ สองนะคะ ดูความรู้สึกค่ะ หรืออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นขณะร้องไห้ว่าเรารู้สึกอย่างไร สามค่ะ เราคิดอะไรอยู่ในขณะที่ร้องไห้ รู้สึกดีหรือว่ารู้สึกแย่กับการมีเซ็กครั้งนี้ สี่นะคะ ร้องไห้แล้วรู้สึกดีขึ้นไหม มันคลายเครียด หรือมันยิ่งทำให้เครียดมากกว่าเดิม ถ้าหากว่าเราหาคำตอบให้กับคำถามต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ เราก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ถ้าเราไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้นะคะ ว่ามันเกิดจากอะไร ไม่สามารถเยียวยาจิตใจของตัวเองได้ อันนี้ก็แนะนำว่าควรจะไปปรึกษาแพทย์นะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วเป็นแบบนี้บ่อยๆ มันจะไม่โอเคกับความสัมพันธ์ทางเพศ แล้วอาจจะทำให้เรามีปัญหากับคู่ของเราได้ค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอทุกคู่มีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ